คือท่านเองเนี่ยก็ไปร่วมงาน
ไปดูแลโทรศัพท์เสด็จแม่มา
นะฮะซึ่งก็จะมีนายกอบตหลายคนเนี่ยนะฮะ
ไม่น่าไอ้อะ
นครนายก ระหว่างกลับ
เสด็จแม่ไม่กดไลค์กดแชร์เลย
ก็จะมีทางคุณชาญมีคุณ
เพิ่นเลื่อน เวลาเพิ่นใช้มืออัน สไลด์หน้าจอเพิ่นเพิ่นสไลด์ไปจนสุดหน้าจอแล้วเพิ่นก็ไปแตะไอ้ ปุ่ม ไอ้ ไม่รับรู้การมองเห็นปิดภาพปิดวิดีโอเพิ่นไว้นะ อ่า อ่าไปหาแม่แม่ก็ได้ ป่นปลา ป่นปลานิ่นเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่นะ เพิ่นต้มปลานิ่นนะเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่ปลานิ่นที่ซื้อไว้ให้นะ ฉันก็ได้ป่นปลามาทานกับผักสดอ่าแม่เขาก็เก็บถั่วถั่วฝักยาวมีถั่วฝักยาวให้นะคะ อ่าแล้วก็พอดีไปเช็คโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ไปให้คุณโรจน์ทำให้แล้วก็ ย้ายตอนแรกย้ายว่าเน็ตแม่หมดเน็ตแม่หมดเน็ตมันไม่หมดหรอกถ้าถ้าโทรหาน่ะไลน์มันจะไม่มีมันจะรับไม่ได้เพราะมันไม่มีเน็ต นะก็เลยมันไม่หมด ก็เลยวิ่งไปดู ดูเสร็จแล้วก็เอ่อให้เขาเช็คว่าเน็ตจะหมดเมื่อไหร่ เน็ตหมดพรุ่งนี้ นะ ขอบพระคุณนะคะที่รัก ที่ส่งตังมาให้น้องกับแม่เติมเน็ตพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณ เป็นอย่างสูง คุณสามีฉันใช้ยาสีฟัน อ่า ที่อ่า ที่คุณหนุ่มคุณหนุ่มกรรชัยเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะ เนี่ยของอันเนี้ยนะ มีโสมมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ นี่ แล้ว สามีฉัน ฟันขึ้น นะ ฟันขึ้นสองเล่มเอ่อข้างใต้เนี่ยสองเล่มฟันขึ้นนะ อืมแม่ฉันก็เลยอยากจะใช้มั่ง ฉันเพิ่งฉันก็เลยว่ามันใช้ดีฟันมันฟันมันแน่นฟันมันไม่เสียว แม่ฉันก็เลย อย่างนั้นเนาะมาให้แม่ใช้มั่ง แม่มีมีฟันเหลืออยู่สิบเล่มข้างข้างบนข้างบนห้าเล่มข้างล่างห้าเล่มมะ ก็เลยฉันจะไปให้แม่ฉัน มีจะไปให้แม่ฉันใช้นะ มันก็มีทั้งเห็ดหลินจือมีโสมมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ก็บอกเขาการันตีนะภายในสองอาทิตย์นะฟันจะขึ้น ฟันสามีฉันมันขึ้นจริงๆนะทานข้าวไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยฟันฟันเพิ่นขึ้นอ่ะ ผัวฉันหกสิบสามแล้วนะฟันขึ้น ฉันก็เลยแม่ฉันก็เลยว่างั้นเอามาให้แม่ใช้มั่ง เผื่อ เผื่อเผื่อแม่ฉันจะฟันขึ้น นะ เดี๋ยวฉันจะต้องเอาติดกระเป๋าก็ตังไว้ นะ เต็มไอ้นี้อยู่เลยก็บอกให้แม่ใช้แค่แค่เมล็ดถั่ว นะหลอดนึงตั้งแพง หลอดนึงห้าร้อยกว่าบาทนู่นเด้ อืม ฉันเอาไปให้ฉันจะเอาไปให้แม่สุดที่รักฉันใช้ แม่ฉันจะได้ฟันแข็งแรง นะ แม่ฉันมีฟันเหลือแค่สิบเล่มข้างหน้าเอาไว้เคี้ยว นะ สามีฉันก็ฟันขึ้นตอนนี้ก็ปวดฟันนะที่รักปวดฟันทานข้าวไม่ได้ ก็เลยบอกว่าทานข้าววันนี้ไม่ได้ที่รักซื้อโจ๊กมาทานนะ ที่รักว่าอุ้ยลืมไปเลยว่าทานโจ๊ก ที่รักซื้อโจ๊กมาทานนะคะทานข้าวต้มนะคะทานโจ๊กนะคะที่รัก I love you นะคะ อืมขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆที่สรรหามาให้มาให้มาให้เมียใช้นะ เดี๋ยวเมียจะเอาไปให้แม่ใช้นะคะแม่จะได้มีฟัน เดี๋ยวไปให้แม่ใช้ ดูที่ว่าจะใช้จะเป็นยังไง I love you ค่ะที่รักขอบคุณค่ะ